สวัสดีจ้า มากินตำข้าวโพด ตำข้าวโพดจ้ะ ตำข้าวโพดใส่หมูเชียง ใส่กุนเชียง อร่อย โรยน้อยๆ เนาะ ใส่ฟันปลอมโรยน้อยๆ โรยเยอะไม่ได้ เดี๋ยวเคี้ยวไม่ออก อยากกินทุกอย่าง ข้าวโพดมันเยอะแล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้เอาถั่วใส่ ถั่วนี่ไม่ได้ใส่มีประโยชน์อะไรนะ สวยงาม <laughs> เวลาตำข้าวโพดเขาจะตำใส่ถั่วด้วยเนาะ เพื่อให้มีแสงสี เธอ เวลาแม่แดงไปไลฟ์สดน่ะ ดูดวงได้นะ ทำไมไม่กล้าดู ไม่เสียตังค์ทั้งนั้น คนใน YouTube ไม่อ่าน ไม่มีอ่านเลย มีแต่เข้ามาดู ในตอตอนี่ โอ้ อ่านไม่ทันเลย <laughs> เจอก้านเหนียว ตำข้าวโพด กินคนเดียวนะ กินแทนข้าวเลย มาทำคลิปไม่ได้หวังมีตงมีตังได้ตังกับเขาหรอกเนาะ แม่แดงอยากมาปลดล็อก <laughs> มาคุยกัน รู้จักกันเป็นเพื่อนกัน แต่แค่ว่าอย่าเข้ามาในด้านชู้สาวไม่เอา แก่แล้ว เข้ามาคุยกันได้ อยากคุยด้วย อยากดูดวงให้ เข้ามาทะลึ่งตึงตังแม่แดงไม่เอาเนอะ ฉันแก่แล้วฉันบล็อกหมดแหละแก บอกเลย ทักเข้ามาใน ID Line ดูดวงอย่างเดียวนะคะ ถ้ามาคุยในด้านอื่นแม่แดงบล็อกหมดนะคะ ไม่รับเพื่อนด้วย บอกเลย เพศไหนดูให้ได้หมด แต่ไม่มีเวลามานั่งคุยในไลน์ ดูดวงคือมีคิว อย่างนี้เลยนะคะ เข้าใจกันนะ บางคนไม่เข้าใจทักเข้ามาคุยไม่ได้ คุยฟรีไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ ต้องการเพื่อนแค่ว่าดูดวงกันตรงดูดวงว่ะหน้าไลฟ์สดเนี่ยอีตอนไลฟ์สดคุยกัน แค่นั้นแหละ มันอร่อยจริงๆนะ อร่อยจริงๆจ้ะ กินไม่ไหว ฉันรู้แล้วฉันลืมใส่อะไรฉันลืมใส่กุ้ง ไม่เป็นไร ไม่ใส่แล้วลืมใส่กุ้ง กุ้งตัวเบ้อเลย ลูกสาวเข้าไป เชียงใหม่เขาซื้อมาให้ ตัวอย่างนี้เลยกุ้งแห้งนะ ฉันจะสารภาพถ้ากินแล้วม้วนไปอย่างเงี้ยฉันเคี้ยวไม่ได้ตรงเนี้ย <laughs> ต้องหักอย่างเงี้ย <laughs> นะ ตัดต่อคลิปไม่เป็นนะคะ ไปยังไงไปอย่างนั้นเลย <coughs> ไปเก็บมา พอเก็บมาแล้วก็มาล้างเกลี้ยงๆนะ บางคนนะ เห็นเขากินเนาะเขากินแบบนี้เลยอ่ะ กินแบบนี้เลยนะ อุ้ยน่าอร่อยไม่ใช่กินไม่ได้นะมีประโยชน์ บอกเลย แต่แม่แดงกินไม่ได้นะคะ หักอันเนี้ยเหนียว ฟันไม่มี ฟันไม่มี โอเค อยากดูดวงนะคะ ทัก ID LINE เลยค่ะ มีค่าครูนะคะ ปลดล็อกได้การงาน การเงินนะคะนะเรื่องครอบครัว ปรับปรุงจุ้ยในตัวเองมีเจ้ากรรมนายเวรอะไรจะต้องทำบุญแบบไหน เดี๋ยวไปกินก่อนเนาะคลิปมันยาวไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย